สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในนี้เราจะมาส่องข่าวลือ ข่าวซุบซิบ ของมือที่3และคนรักเก่าของคุณจากป้าข้างบ้านนะคะสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุมอควาเรียสราศีกุมธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนกุม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ปราเซสราศีมีนธาตุน้ำ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วีโก้ราศีกันธาตุดินตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี19 22 17 16 20 23 11 6เมื่อกี้อ่านเป็นราศีมีนวีโก้นะคะราศีกันธาตุดิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าณตอนนี้เวลานี้ พลังงานของคุณแตกต่างจาก ชีวิตของมือที่3และคนรักเก่าของคุณอย่างไร พลังงานของคุณนะคะ แตกต่างจาก มือที่3และคนรักเก่าของคุณอย่างไร พลังงานของคุณ เหมือนมีในเรื่องของการที่ ถูกห้ามนะคะ ไม่ได้ดั่งใจอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะเพราะว่า คุณ นะได้ถูกมือที่3แย่งชิงคนรักไปนะคะก็คือแบบเหมือนเรามีความรักเนี่ยเหมือนกับว่าผิดหวังในเรื่องความรัก แต่คุณก็ไม่รู้ว่า คุณจะทำยังไงดี เหมือน คนที่เครียดเนี่ยนะคะ น่าที่จะเป็นมือที่3มากกว่านะซึ่งไม่ใช่คุณหรอก เพราะว่าเหมือนกับว่า พวกเขาสองคนเนี่ยเดาทางคุณไม่ถูก มีการที่แบบเหมือนแอบทำอะไรที่มัน เรียกว่าจับผิดหรือว่าส่องดูคุณด้วยนะมีการลับมีด มีการที่แบบอยากจะให้คุณผิดพลาดล้มเหลวก็แสดงว่าไอ้คนที่มาส่องเนี่ย นอกจากที่จะเป็นศัตรูกับคุณนะเป็น คู่แข่งกับคุณด้วยนะคะเป็นในเรื่องของคู่แข่งความรักและก็คู่แข่งในเรื่องของการงานด้วยที่เขาต้องการให้คุณผิดพลาด นะคุณอาจจะมีศัตรูคู่แข่ง ในสายงานแล้วก็ศัตรูคู่แข่งในเรื่องความรักก็คือมือที่3 ตัวของคุณมีความรู้มีความสามารถนะคะ ที่จะชี้แนะช่องทางแนวทาง ให้กับผู้อื่นนะคะเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสำเร็จมีความสุขอยู่กับสังคมอยู่กับงานนะคะคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นเฉพาะด้านนะคะเป็นคนที่รักเสียงดนตรีรักเสียงเพลง นะคะคุณเหมือนกับว่า คนที่รับมีดเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ใช่มือที่สามก็จะเป็นคนรักของคุณที่เขาเห็นว่าคุณมีความสุข และตอนนี้นะเขาคิดอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างคือประมาณที่เหมือนยื่นหมูยื่นแมวให้กับคุณอะนะคะทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งที่มีอาจจะเป็นนะคะของมีค่า นะเพื่อที่จะเอามาคืนคุณอะแลกเป็นเงินอะไรเงี้ยนะเปรียบเทียบได้กับการที่มือที่สามอยากจะคืนคนรักให้กับคุณแล้วก็นะชีวิตเขาจะได้มีความสุขอิสระอารมณ์เนี้ยเหมือนกับว่ามือที่สาม พอได้ครอบครองคนรักของคุณไปแล้วชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขแล้วมาเห็นชีวิตของคุณมีความสุข มีความสำเร็จในเรื่องการงานนะก็เกิดความหมั่นไส้และก็อิจฉาคุณก็ได้เช่นกันหรือว่าอาจจะเป็นศัตรูคนอื่นในสายงานนะก็ให้ระมัดระวังด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ข่าวลือข่าวซุบซิบนะเกี่ยวกับมือที่สาม และคนรักเก่าของคุณนะคะเป็นเรื่องอะไรจากป้าข้างบ้าน ขอส่องดูพฤติกรรมนะสถานการณ์เหตุการณ์ของเขาสองคนตอนนี้หน่อยว่าเขาสองคนนะคะมีสถานการณ์เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เมื่อมีการ เลือกกันและกันนะไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วนะคะ ขอดูสถานการณ์หน่อยนะคะว่าปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์เป็นยังไง10 ดาบเลยนะคะขอบอกว่าตอนนี้ทั้งมือที่สามและคนรักเก่าของคุณ เขาไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือก กับสิ่งที่เขาเลือกกันและกันและก็ยังมีการตกลงมีการเจรจาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับ เรื่องเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายต่างๆนะมีคนอื่นนะคะสังคมรอบข้างญาติพ่อแม่พี่น้องมาเกี่ยวข้องด้วย พูดถึงในเรื่องของความรักของเขาสองคนที่แบบไม่ใช่คู่รักคนแรกคนรักกันแล้วอ่ะคือคว่ำถ้วยแล้วเห็นไหมชายหญิงที่ถือถ้วยชนกันเนี่ยคว่ำถ้วยไปแล้วความรักที่เขามีต่อกันเขาไม่ได้เป็นคนรักกันไม่ได้เป็นภรรยาไม่ได้เป็นสามีเขาไม่ได้รักกันแล้วและเขาก็ ไม่ได้เหมือนกับว่ามีความสงบสุขในชีวิตแล้วอ่ะ มันเป็นประมาณที่เหมือนกับว่า The Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา นะ มันทำให้เขาสองคนเนี่ยเหมือนกับต้องดิ้นรนอ่ะ คือมันเดือดร้อนไง ดิ้นรน ขวนขวายนะคะ หาข้อตกลงนะคะ หรือว่าหาคำพูดหรือว่าการเจรจา บางสิ่งบางอย่างนะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาสองคนเนี่ยมันมีการไกล่เกลี่ยกันอะนะคะ เพราะว่ามันเกิดสถานการณ์เจ็บปวดนะ มันมีการแทงข้างหลัง มันแอบทำอะไรที่มันลับหลังกัน หรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขนะ จนต้องนะให้คนอื่นมาไกล่เกลี่ยให้ หรือว่าจนต้องไปปรึกษาคนอื่น นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย คือเรียกว่าเหมือนกับตอนนี้ ดิ้นเป็นไส้เดือนโดนน้ำร้อนลวกไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถึงวาระของการสิ้นสุดนะ การใช้ชีวิตคู่ของเขาสองคนแล้ว แต่ก็ยังมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเหมือนดิ้นรนไปขอคำปรึกษาจากคนอื่นนะคะ เพื่อนะประมาณที่แบบเหมือน ปรึกษาครูบาอาจารย์ ปรึกษาหมอดูปรึกษาเพื่อนนะคะ ที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ มาพูดมาไกล่เกลี่ยให้ความสัมพันธ์ของเขาสองคนกลับมาดีดังเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเขาสองคนตอนนี้เวลานี้เรามาดูซิว่า ข่าวลือข่าวซุบซิบ เกี่ยวกับมือที่สาม และคนรักเก่าของคุณเมื่อเขานะคะ อยู่ด้วยกันความสัมพันธ์เป็นอย่างไร อันนี้ป้าข้างบ้านน่าจะเป็นคนมาเล่านะ <laughs> มาดูกันว่าป้าข้างบ้านจะเล่าว่า ป้าข้างบ้านบอกว่า8ถ้วย มีใครคนใดคนหนึ่ง เหมือนจะเดินหันหลัง ให้กับความสัมพันธ์แล้ว แล้วก็มีการพูด ฝากข้อความไว้อย่างเด็ดขาดเลย นะ พูดแบบเรียกว่า โอ้โห จริงจังขึงขังชัดเจนมาก บอกว่าไม่เอาแล้ว ไม่ไปต่อแล้ว นะ ไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์นี้แล้ว ไม่ได้รักแล้ว แล้วก็แม้ ผู้หลักผู้ใหญ่ แม้นะจะมีประเพณีความถูกต้อง ดีงามอะไร มาบังคับให้อยู่นะคะ คือไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว นะ เลือกที่จะโสด เลือกที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ได้ นะ เพราะว่ามันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ ดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามานะคะ ป้าข้างบ้านบอก มีใครไม่รู้แหละนะคะ เจ้าชู้นอกใจนะ แล้วก็แบบไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคนรัก นะคะ แล้วก็ทำตัวโสด แล้วก็ ไปโปรยเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์เนี่ย ไม่แคร์ในเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณอะไรเลย นะ ก็ทำตัวแบบ เหมือนกับว่าเป็นฝ่ายมือที่3หรือเปล่านะคะ ที่แบบเหมือนทำตัวแบบไม่เกรงใจสามีคนรัก ไม่รับผิดชอบลูกเต้าก็มีด้วยกันทำตัวระริกระรี้นะคะ ไปโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์กับคนอื่นนะคะ นี่คือคำพูดของป้าข้างบ้านไม่รู้จริงหรือเปล่าใครกันแน่นะคะ มันก็มีความสงสัยนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ป้าข้างบ้านก็สงสัย เฮ้ย มันเป็น คนเป็นเมียหรือว่าคนเป็นผัวนะ ที่ทำตัวระริกระรี้นอกใจคนรักเนี่ยนะคะ และนะเสียงซุบซิบข่าวซุบซิบนะคะ จากป้าข้างบ้านบอกว่า สงสัยจะ เหมือนกับสิ้นสุด ในเรื่องของชะตากรรมพรหมลิขิตแล้วแหละสงสัยไม่ใช่คู่กันนั่นแหละ อยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหไม่เคยมีความสุขเลยนะคะ เหมือนกับว่าฝ่ายหญิงเนี่ย มีความรู้สึกว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะปนเปื้อปฏิบัติพัดวีหุงหาอาหารทำกับข้าวทำงานหาเงิน ดูแลฝ่ายชายเป็นอย่างดีเหนื่อยนะคะสายตัวแทบขาดชีวิตไม่มีความสุขทำเพื่อครอบครัว แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะเหมือนกับว่าทนไม่ไหวอะ ทำมาตั้งนาน อดทนมาตั้งนานนะคะคือมันระเบิดอะมันเหมือนภูเขาไฟ นะมันเหมือนอัดอั้นตันใจมาตลอดพอเหมือนกับว่า ได้ ไปเหมือนกับได้ใช้ชีวิตที่อิสระนะคะเหมือนอาจจะเป็นมือที่3ก็ได้ที่มีความรู้สึกว่าพอได้ปลดปล่อยตัวเองได้ออกไปใช้ชีวิตอิสระข้างนอก ก็เลยนะมีความสุขนะคะ เหมือนกับไปดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเหมือนไปเจอไอ้คนที่ดีกว่านะมาเยียวยาความรู้สึกก็ส่วนนะสามีคนรักที่อยู่ในบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ยคือไม่เคยดูแลเอาใจใส่เลย ก็ไม่แปลกหรอกที่แบบ เหมือนกับว่าพอออกไปข้างนอกบ้านแล้วมีคนที่แบบมาชื่นชมยินดีนะคะแล้วก็เลยทำให้ใจแตกนะคะนี่คือสิ่งที่ป้าข้างบ้านบอกนะคะก็คงจะเป็นมือที่3แหละเพราะว่าอยู่กับสามีสามีไม่เคยดูแลเอาใจใส่เลยนะพอได้ออกไปนอกบ้านเนี่ยนะคะก็เหมือนกับ สายตาคนอื่นเขามองมาเห็นมือที่3นะคะ สวยหล่ออะไรเงี้ยนะก็เลยเหมือนกับทำให้ มีคำหวานคำพูดคำจามือที่3ก็เลยหลงระเริงไปกับคำป้อยอนะของคนอื่นไปนะก็เลยคิดนอกใจคนรักนั่นเอง และป้าข้างบ้านบอกว่า ก็เนี่ย ก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับมีประเด็นมีปมบางอย่างอะนะ ว่าเมื่อครั้งอดีต มีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเหมือน ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ทำไม่ถูกมานะประมาณที่เหมือนกับว่า ไปแย่งชิงคนรักเข้ามา ไปแย่งชิงสามีเข้ามาเนี่ยก็เลยเจอวิบากกรรมเองไง กลายเป็นเหมือนกับว่าความรักที่แย่งชิงได้มาครอบครองเนี่ย รักแท้ดูแลไม่ได้ประมาณนี้ป้าข้างบ้านบอกว่าก็เป็นเพราะวิบากกรรมในอดีตนั่นแหละที่ไปทำให้เขาครอบครัวแตกแยก ได้ครอบครองสามีคนรักเข้ามาแล้วท้ายที่สุดแล้วก็ดูแลกันไม่ได้เหมือนโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษนะป้าข้างบ้านบอก และ ข่าวซุบซิบนะคะ นินทาพูดถึงมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณณตอนนี้เวลานี้มีใครคนใดคนหนึ่ง พยายามที่จะพูดคุย นะคะพยายามจะติดต่อพูดคุยนะแต่อีกคนนึงบอกว่า ไม่สนใจนะคะ จะโฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้เวลานี้อาจจะเป็นงาน หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เจอแล้วก็ได้นะคะคือไม่เอาอีกแล้ว คือเจอความสัมพันธ์สามีคนรักไม่เคยทำให้มีความสุขเลยนะคะพอเหมือนกับไปเจอคนข้างนอกที่ทำให้มีความสุขเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันดีกว่านะก็คงจะเหมือนกับว่า เลือกคนที่มาใหม่ดีกว่าอารมณ์เนี้ยนะคะ ป้าข้างบ้านบอกว่าก็สามีคนรักอ่ะเมินเฉยนะไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ดูแลนะไม่ห่วงใยไม่ ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคนหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็เหนื่อยอยู่ลำพังเพียงคนเดียวอีกฝ่ายหนึ่งก็คือแบบ ไปหาความสุขใส่ตัวอย่างเงี้ยนะคะมันก็อยู่กันไม่ได้นะคะคือถ้าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนื่อยอยู่คนเดียวเนี่ยพอท้ายที่สุดแล้วมันเหลืออดอะนะคะมันก็ต้องมีเหตุให้ต้องจากกันนะคะ และ ข่าวซุบซิบนะคะ ของมือที่สามและคนรักเก่า มีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามานะไอ้ความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย ก็ไม่รู้ว่า จะมีการตกลงพูดคุยกันยังไงเพราะว่าเหมือนกับก็ยังเห็นใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวสามีกันอยู่นะไอ้สามีก็คือแบบ เหมือนบางทีก็ยอมรับไม่ได้นะแต่บางทีนะก็เหมือนกับ นะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเงียบๆเฉยๆเงี้ยนะก็ไม่รู้จะเอายังไงเหมือนกับยอมให้ภรรยาหรือว่าคู่รักคนรักของตัวเองไปมีความสุขนะคะแต่ก็คือเหมือนกับว่าอยู่กันเป็นครอบครัวนะก็เห็นแบบช่วยเหลือกัน ดูแลลูก หรือว่าค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ก็ปล่อยให้อีกคนนึงไปมีความสุขนอกบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าป้าข้างบ้านก็เลยไม่มั่นใจว่าไอ้ที่มีปัญหากัน ไอ้ที่ทะเลาะกัน สรุปแล้วยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ไหม หรือว่าอะไรนะ หรือว่าจะจบจะเลิกกันนะ นี่คือสิ่งที่ป้าข้างบ้านสงสัยนะ เพราะว่าเหมือนกับ มันมีพฤติกรรมของการที่ ไป หาความสุขนอกบ้าน แล้วก็กลับมาบ้านด้วยนะคะ ไปไปกลับๆอะไรเงี้ย และป้าข้างบ้านก็บอกว่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ เหมือนพยายามที่จะไม่พูดถึง พยายามที่จะไม่แสดงออกนะคะ ในสิ่งที่ ประสบพบเจออะ มันอาจจะเป็นอดีต มันอาจจะเป็นพฤติกรรมอดีตของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ ที่เหมือนกับว่ามีสามีมีคนรักของตัวเองและ แต่ก็ยัง ไปหาความสัมพันธ์อื่น หาเศษหาเลยนอกบ้าน แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่จับได้คาหนังคาเขานะคะ ป้าข้างบ้านก็เลยงงว่า หรือว่าเขายอมรับกันได้หรือเปล่า หรือว่าที่แบบปล่อยให้ สามีหรือว่าปล่อยให้มือที่สามไปหาความสุขนอกบ้านนี้ก็คือ ไอ้คนที่เป็นสามีเนี่ยไม่รู้จะไปไหนหรือเปล่าอารมณ์นี้นะ ทำไมเขาถึงยังเฉยๆกันอยู่ ทำไมเขาถึงยังให้อภัยกัน นะ ทำไมเขายังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ เขาไม่โกรธ เขาไม่หึง เขาไม่หวงนะคะ เขาไม่รู้สึกอะไรกันเลยหรือไง นะ เพราะว่ามันมีการที่ ออกไปหาคนพิเศษนอกบ้านบ่อยๆนะคะ ก็ยังสงสัยว่าแล้วก็ยังกลับมาบ้านเหมือนเดิมอารมณ์นี้นะคะ และป้าข้างบ้านก็ซุบซิบว่า เหมือนมี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่สังเกตเห็นนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ นิ่งเฉยของใครคนหนึ่งที่มี ในเรื่องของการที่ ยอมรับอะนะคะ ยอมรับ ว่าตัวเองทำผิด แต่พอเหมือนกับว่า ถูกไล่นะคะ หรือว่า เหมือนกับจะเลิกจะจบความสัมพันธ์กับ มีในเรื่องของการที่ ขอร้องหรือว่าเสียอกเสียใจ แล้วก็เหมือนกับ พูดเรียกร้องอะไรบางอย่างนะคะ ประมาณเนี้ย เหมือนถ้าหากว่า มือที่3เป็นฝ่ายที่ผิดแล้วก็นอกใจคนรักเก่าของคุณ ไปมีความสัมพันธ์อื่น แต่มือที่3ก็ไม่ยอมจบไม่ยอมเลิกกับคนรักเก่าของคุณ เพราะว่านะคะมีข้ออ้างบอกว่าฉันต้องดูแลลูก แล้วใครจะเลี้ยงดูลูก หรือว่าเธอจะเลี้ยง หรือว่าเธอจะเอาไป หรือว่ายังไง ถ้าแบบจะจบจะเลิกกันนะคะ ก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณเหมือนกับว่าประมาณที่ ไม่ยอมจบไม่ยอมเลิกนะเพราะว่าต้องรับผิดชอบนะถ้าแบบว่ามือที่3จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่มีครอบครัวใหม่แล้วใครจะเป็นฝ่ายที่จะดูแลลูกนะคะก็เลยเป็นเหมือนกับว่า อยู่ด้วยกันไปแบบนี้ถ้าแบบอยากจะไปหาความสุขข้างนอกนะก็คือไปแล้วก็กลับมาอารมณ์นี้นะคะ เป็นเหมือนวิบากกรรมเลยอะนะคะ แล้วก็ ข่าวลือข่าวซุบซิบนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของมือที่3และคนรักเก่าของคุณบอกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเหมือนมาขอโทษขอโอกาสนะคะขอคุยขอเคลียร์ ขอตกลง นะขอปรับความเข้าใจ กับพฤติกรรมที่เคยแอบซ่อนนะคะทำไม่ดีหรือว่าเคยหักหลังไว้เนี่ย คืออยากจะให้อภัยแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะแต่อีกฝ่ายนึงบอกว่า ฉันรับไม่ได้อะ ฉันไม่อยากจะกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะเหมือนกับจะเป็นฝ่ายชายที่ไม่ยอมนะคะในเรื่องของการที่จะกลับมาเป็นครอบครัว เดียวกันกับมือที่3นะคะเพราะว่าไม่เอาอีกแล้วไม่ไหวนะคะเพราะว่า มันเป็นประมาณที่เหมือนกับพฤติกรรมตรงเนี้ย อาจจะทำให้ คนรักเก่าของคุณมีความรู้สึกว่าเหมือน มือที่3มีมลทินไปแล้วนะคะไปมีความสัมพันธ์อื่นไปแล้วไม่ซื่อสัตย์ นะไม่จริงใจไปแล้ว นะคะก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณ เลือกที่จะ ไม่อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกแต่อาจจะช่วยเหลือแล้วก็รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะนี่คือ พฤติกรรมนะคะความสัมพันธ์เสียงซุบซิบจากป้าข้างบ้านที่เล่าว่าอาจจะเป็นมือที่3หรือว่าคนรักเก่าของคุณก็ได้ที่ณตอนนี้เวลานี้ นะคะอยู่ด้วยกันแบบไม่มีความสุขนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า อยู่เพื่อลูกหรือว่ารับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แต่ก็ปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งไปหาความสุขนอกบ้านนะคะไม่ได้มาเหมือนกับมาเป็นภรรยามาเป็นสามีกันอีกแล้ว นะคะป้าข้างบ้านบอกฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ